โอ้โห เมนูสุดยอดเลยครับ เมนูไก่ ซี่โครงไก่บ่อยเออซี่โครงหมูบ่
หมู ไก่เด้อ
<laughs> ซี่โครงหมูอบโอ่ง โดยเชฟ นายกโจ้นะครับผม <laughs> แต่ละไว้
นะคะ
ไปที่แล้ว โอ้โห ผมมัน
บ่ทันนั่นวะบ่ทันนั่นบัดใด
มันไหน มันต้องพลิกไว้มันต้องพลิกดันครับ
ทำเป็นคือไม่มาแต่วัน
ผมเป็นมือกล้องครับคุณนาย
ฮะ ทำเป็นคือไม่มาแต่4 โมงเย็น แล้วนั้นแช่น้ำมาเหรอ
<laughs> ดูครับ
เดี๋ยวแก้วอยู่ครับ เดี๋ยวกำลังก่อไฟครับนี่ครับ
นี่
รอให้มันละลายนะชีสแล้วก็แบบย่าง
ครับ
นี่ครับ สูตร อเมริกัน ตัวเสื้อ <laughs> สูตรยังก่อย
เล็บรุดเล็บรุด
สูตรยังก่อย
เล็บรุด
สูตรเล็บรุดครับ เล็บครบรุดครับสูตรนี้ บ่เห็นทางไหนเนาะ เติมทานนิดนึงครับ เติมถ่านนิดนึงรออีกนะครับ ห่อนให้ก็ ถ่ายอีก3 มื้อครับถ่ายอีก3 มื้อ <laughs> หน่วยเจ้า อันนี้บ่เอาใส่เดียว โอ้บ่ค่อยชัดเลย จักชั่วโมงเนี่ย โอ้นี่ครับสุกแล้วครับผม ใช้เวลาจักชั่วโมงไง
อะไร
จักไฟ
โอ้โหว่ะ ตามความเหมาะสมว่ะ
ตามความเหมาะสม เบิ่งเอาคือเราบ่ได้พลิกเล่นมาเราแซวเล่นมาแต่ว่าเบิ่งเอาซื่อ
บ่แม่นมันสิ มันใช้ความร้อนระอุเอาบ่ได้ใช้ความ
เพราะว่ามันอยู่สูงเนาะ
เออใช้ความร้อนนั่นล่ะ
หาไก่มาเฮ็ดแบบนี้เนาะ อบโอ่งไก่อบอันนี้หมูครับ ซี่โครงหมูเด้อเนี่ย นี่สูตรเล็บหลุด ของพี่โจ้ พัฒนศักดิ์ นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วยังแต่ไฟ สูตรเด็ด